สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Fau G Domination Mp นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือ shooting ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกมพวก Call of Duty นะครับไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันการเคลื่อนไหวตอนวิ่งแอนิเมชันตอนสไลด์หรืออะไรแบบนี้นะกราฟิกในเกมก็ถือว่าใช้ได้นะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองหลังจากที่เปิดให้บริการใน store ต่างประเทศนั่นเองผู้ชมครับสำหรับเกมนี้ก็มาจากทางอินเดียเจ้าเก่าอีกแล้วครับท่านเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันนะ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกม เอฟ พี เอส เกมนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ อ่าประมาณนี้ บางครั้งนะครับตัวเสียงนะครับมันจะค่อนข้างบั๊กนิดนึงนะครับ เนี่ยแล้วก็เกมนี้นะครับสามารถทำการวิ่งสไลด์แบบตัว Call of Duty ได้นะ เนี่ยเหมือนเป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเอ่อ Call of Duty อะไรประมาณนี้นะเป็นเกมจากทางน่าจะเป็นอินเดียนะท่านผู้ชม น่าจะเป็นเกมจากทางอินโดอินเดียเขาอะนะครับ มา ตอนนี้เปิดให้บริการในไทยแล้วนะครับ นี่คือก่อนหน้าที่มันเปิดให้บริการใน store ต่างประเทศอะนะ เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับไฮไลท์ก็คือจะเป็นการสไลด์แบบนี้เออ เออเอาเรื่องนะ <laughs> เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนแล้วมันวิ่งแบบนี้ด้วยนะคือถ้าวิ่งก็คุ้นๆแล้วนะตอนสไลด์นี่แม่งใช่เลยนะ ตอนสไลด์นี่ใช่เลยแต่ตัวอวตารในเกมอาจจะไม่ได้แบบเออสวยงามอลังการอะไรขนาดนั้นนะครับ มา เออเรียบร้อยเรียบร้อยไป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 วิ่งจ้าวิ่งจ้า วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วไปไหนกันเอ่ยไปไหนกันเอ่ยไปไหนกันเอ่ย อ้าวไปไหนกันเอ่ย อ้าวยังไงวะเนี่ยวิ่งวนกันจ้า เรียบร้อย เสียงเอฟเฟกต์พอได้นะ นี่ครับแต่ถ้าวิ่งกับท่าสไลด์นี่กินขาดนะครับ เสียงพากย์ก็เร้าใจตามสไตล์เขาอะนะ นี่ โอ้ยหลบกันหลบกันหลบกันวิ่งหลบกันวิ่งหลบกัน วิ่งหลบกันวิ่งหลบกัน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนครับอยู่ไหน อ่าเอาเรื่องนะจ๊ะ โอเค มาเก็บปืนเขาได้ด้วยนะครับผมโอ้โห มาแล้วจ้า เอ เค เอ เค เอ เค แบบ skin นะนะ ถอยกันถอยกันถอยกัน เฮ้ยอาวุธนายสวยจังล่ะ นี่ โอ้ยถอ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 ยฐานเขาฐานเขาฐานเขา นี่อ่ะวิ่งมาครับเอาเรื่องจ้าเอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา อะไรกันนะนี่ เดี๋ยวนี้ก่อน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 เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว คือที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นช่วง tutorial นะครับคือเป็นช่วงแรกของตัวเกมอะนะ เออเป็นช่วงเริ่ม
Team death match.
มานะครับผมมาเล่นรอบใหม่กันนะครับผมก็อาวุธก็เปลี่ยนไปนะ จ๊ะ
ये मिशन हमारा लक्ष्य है।
เดี๋ยวลองหันมาทางนี้ดิอาวุธเดิมหรือเปล่า อาวุธเดิม นี่ ถ้าวิ่งยังเร้าใจเหมือนเดิมนะครับคือมันวิ่งเร็วมากนะ มันกระโดดได้ด้วยนะ เนี่ย เออกราฟิก แบบเขาอาจจะไม่ได้แบบ
पहला वार
อะไรมากนะครับเกมนี้สามารถเปิดไมค์พูดคุยกับเพื่อนได้ด้วยนะ
red team.
ครับเล่นเล่น
दिख रहा है।
co-op กับเพื่อนได้นะ
एक दुश्मन खत्म,
อ่าอยู่ไกลๆหน่อยถอยมาก่อนจ้า
खतरा खत्म।
มา นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ว่ายังไงครับผม คือด่านมันไม่ได้ไกลกันมากนะมันดีนะ
बढ़िया काम,
อ่า
तुम्हारी टीम आगे है।
เขาพูดอะไรไม่รู้นะครับถ้าเปิดเพลงอินเดียนี่ใช่เลยนะ โอเค โอเค ยังไงจ๊ะ โอ้ยถอยก่อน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  โอ้ my god เราโดนนิดนึงนะครับสามารถรอ respawn แป๊บหนึ่งนะครับหรือว่า
एक और गया।
skip ได้เลยนะ มาครับมากันอีกสักหน่อย
बढ़िया काम, तुम्हारी टीम आगे है।
อยู่ไหนกันอันนี้เล่นกับผู้เล่นจริงๆผสมกับเอ่อ
टारगेट दिख
ที่ไม่ใช่ผู้เล่นจริงๆด้วยนะครับนิดหน่อย นี่อาวุธเขาสวยจังฟ้า
Target down.
นี่นี่นี่วิ่งครับ วิ่งครับถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Target down.
นี่ครับ เอ เค สีแดง
एक और।
เอ เค สีแดง
बढ़िया काम,
มาเด้
तुम्हारी टीम आगे है।
นี่ไงเจอ เอ เค สีแดงข้าพเจ้าหน่อย คืออาวุธในเกมนี้ skin ค่อนข้างเอ่อหลากหลายอะนะแล้วก็มี
Target down.
Ghost ใน Call of Duty ด้วย <laughs> อย่างใช่เลยอะตัวละครที่เป็น Ghost อะนะ เป็น Ghost ได้แรงบันดาลใจอะนะ
बढ़िया काम, तुम्हारी टीम आगे है।
โอเค ในนี้น่าจะยังไม่มีให้เห็นหรือเปล่า
एक दुश्मन
โอเค ถอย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  reload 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 อันนี้ไง
एक दुश्मन खत्म,
เรียบร้อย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 
एक और गया।
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน นี่มัง Ghost เฮ้ยอย่าวิ่งเร็วดิเนี่ย มาเป็น Ghost เซนเจิ้นนะ
एक दुश्मन खत्म।
<laughs> โอ้โหวิ่งแหวกกันขนาดนี้เลยเหรอ
संभल कर आगे बढ़े।
เราก็มั่วไปเลย โอ้ my god โอ้ my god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  <laughs> เขาตามเราอะ
खत्म।
กำลังหนีนะกำลังงงทิศทางอยู่
टारगेट दिख रहा है।
ไงอะนายไงอะนาย เฮ้ยตอนนี้มันจริงๆขึ้นมาแอบได้นิดหน่อยไหมเนี่ย
खतरा खत्म।
เนี่ย นั่งรอได้เลยนะ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับเกมตัวนี้ นะ
जबरदस्त हमला सोल्जर।
นี่แน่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 ไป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  ไปกันต่อครับไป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  reload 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 reload
Target mark.
เฮ้ยเฮิมอยู่ข้างหลัง
खतरा।
เรียบร้อยเรียบร้อย victory victory อีกแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็นตัวละครเนี่ยนะนี่ Ghost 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 อยู่ด้านขวานะครับตัวสุด <laughs> เออ ก็จะเป็นเอ่อตัวกราฟิกแล้วก็บรรยากาศในเกมของทางค่ายเขานะท่านผู้ชมครับ นะมาดู loadout นะครับผมตรงนี้ก็คือจริงๆเราสามารถปรับแต่งอาวุธได้นะแล้วก็อาวุธเรานะครับสามารถทำการ custom ได้ ก็คือปรับแต่งเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็น body หรือว่าอะไรแบบเนี้ย แต่งแบบ skin นะนะเออตอนนี้เราไม่มีสกง skin อะไรทั้งนั้นนะครับอันนี้ต้องรอ unlock นะเนี่ย skin ก็เป็นแบบพื้นๆแบบนี้เลย เออ และเกมนี้มันยังสามารถเออเชิญเพื่อนมาเล่นได้นะครับตรงนี้ เชิญเพื่อนเรามาเล่นได้แล้วก็ตัวละครนะครับก็จะมีประมาณนี้ เออนี่ครับ นี่เอาไอตัว เอาแล้ว Ghost ตัวนั้นนะหรือว่าเราอยู่คนละฝั่งกันวะ ไอที่เป็นตัวพวกหัวครับ แล้วก็เป็นหน้ากากมันไม่มีอยู่ในนี้หรอหรือว่ามันอยู่ใน shop หรือไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับหรือว่าอยู่ใน Battle Pass เกมนี้ก็มี Battle Pass เหมือนกันนะ เออมีค่อนข้างเออครบครันนะครับรูปแบบการเล่นโหมดการเล่นอะไรแบบนี้นะครับนะใครที่สนใจเกม shooting นะครับอยากจะได้เกม shooting ใหม่ๆก็ลองดูเกมนี้ได้นะครับถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เออน่าสนใจนะครับนี่ตัวละครอยู่ในนี้นะครับ นะ อ่าประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ